สวัสดีครับ ผม CrazyBoost channel ช่องนี้มีแต่คนบ้า วันนี้มาดูนี่ รีวิวแบบมั่วๆซั่วๆ featuring กับมิสเตอร์แกวเป็นยังไง ไปดูกัน
โอ้สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมิสเตอร์แกอยู่นะครับ
อือหือ
กับช่อง c a s s i b o o channel ด้วยนะครับ
ใช่
วันนี้ผมก็มาเจอกับเอ่อ Honda CBR 250 RR เนอะ
โอ้ย
แน่นอนแล้วว่ารถคันนี้เป็นรถที่เอ่อต้องเรียกเลยว่าเป็นรถของคนดังเลยทีเดียว เพราะว่ามียอดวิวมากกว่า 5 ล้าน แล้วก็มียอด sub ที่มากกว่า 30 ล้านเลยทีเดียว
โห นี่ช่อง YouTube เลยอะไรครับเนี่ย
ช่อง YouTube อะไรนะครับจำไม่ได้ครับเจ้าของบอกจำไม่ได้
โอ้ ไปครับให้มิสเตอร์แกวเสยต่อ
เอ็มซ่าหรือเปล่า
เอามาครับไล่เลยครับมิสเตอร์แกว
วันนี้ผมจะมาพามาดูเอ่อ CBR 250 Double R แน่นอนแหละครับว่านี่คือรถที่เอ่อเป็นรถสปอร์ตแต่เป็นรุ่นเล็ก ผมจะพามาดูใกล้ๆ นี่คือล้อมาเชสซึ่งสั่งตรงมาจากอิตาลีแน่นอนล้อนี่ทำด้วยมาจากวัสดุคาร์บอน แล้วก็พ่นสีทองทับเข้าไปอีกที
เพื่ออะไรครับ
เพื่อที่ว่าสีที่สดขึ้นแล้วก็ให้เข้ากับตัวรถนั่นเอง
อ๋อ แต่เราเป็นคาร์บอน
แน่นอน แต่ล้อเป็นคาร์บอน
โอ้โหต่อต่อเลยต่อเลย
โช้คหน้านี่เราจะเห็นได้ว่าเป็นโช้คของเอ่อ upside down ซึ่งเป็นโช้คตัวเดียวกับตัวพันแน่นอนแหละว่า ถ้าเมื่อคุณเอ่อรับกะหรี่เข้ามาขึ้นรถของคุณเนี่ย จะทำให้รถของคุณนั้นนิ่มนวล
ฝากติดตามอาร์มเซอร์วิสด้วยนะครับ
และเมื่อคุณเบรกรถเนี่ย จะทำให้
จะทำให้นมติดหลัง
นมของกะหรี่เนี่ยติดหลังของคุณแน่นอนละ
โอ้ ย มีตาม curve เนี่ย
แล้วปั๊มหน้าก็คือเป็นปั๊มหน้าของเอ่อบอมแบมโบซึ่งแน่นอนละ
เดี๋ยวเกิดการละลาย
เป็นปั๊มหน้าที่ยอดฮิตซึ่งบิ๊กไบค์ทุกคันต้องมีทุกคันเออมา
ล้อมาเช็ดจิมมี่
มีอะไรต่อ นี่นี่นี่ข้ามข้ามไหมเนี่ยปีกนกกับปีกนกอ่ะ
เอา
เขาจะบินอ่ะ
นี่คือ ผมจะบอกได้ว่านี่คือสิ่งที่ทำให้รถของเขานี่ลู่ลมได้นี่คือปีกนกเอี้ยง
อืม
ซึ่งแน่นอนแหละว่าเราจะสามารถซื้อปีกนี้ได้ไม่มีขายในตลาดเท่านั้น คือเราต้องปีนไปที่กกแต้เท่านั้น
กกแต่กกแต่คือหยังเข้าไป
แล้วก็จะสามารถฮะ
กกแต่คือหยังครับ
กกแต้คือเป็นโคนของนกเอี้ยงที่อาศัยอยู่
โกนครับ
เราจะสามารถเอ่อปีนขึ้นไปแล้วก็เอาหาวัสดุชิ้นนี้แล้วก็มาดัดแปลงนิดนึงให้เข้ากับตัวรถ แล้วก็ใส่เข้าไปแปะกาวสองหน้า
แต่กาวสองหน้าด้วย
แปะกาวสองหน้าติดเข้าไปอย่างเยือกเย็นเลยทีเดียว
เอามาต่อต่อเลยครับ โอ้ยเราดูดูดูเรือนไม้หน่อย เปิดเปิดเปิดดูเรือนไม้หน่อย
เออ
โอ้ขออ้อมแป๊บนึงนะครับ
โอ้ ให้ตายสิ
อะไรครับเอ้ย
เรือนไม้นี่เป็นจอ AMOLED
อะไรนะ
จอ AMOLED
โอ้ยมันอินเตอร์อินเตอร์ซะด้วย
แล้วก็โช้คหน้าจะเป็นของเอ่อโชว่า
อืมเมื่อกี้บอกของตัวพัน
โชว่าก็ใช้ของตัวพัน
อ๋อโอเค
แล้วก็เมื่อคุณรับกะลีก็อย่างที่เคยเล่าไปก่อนหน้านั้น จะสามารถนิ่มนวลแล้วก็ทำให้หลังของเรานี่ติดนุ่มกะลีอย่างแน่นอน
โอ้โหกูจะกล้าเอาลงช่องไหมวะเนี่ย มาต่อครับต่อ
น้องไป
มีอะไรอีกันตัวเครื่องหรือท่อ
จากจากจากนี้เรามาดูที่เอ่อถังน้ำมันของเอ่อตัวรถกันดีกว่า
ถังน้ำมัน โอเค
เออถังน้ำมันนี่จะทำให้มันเป็นเหลี่ยมสองอันแน่นอนหรอว่า
อันตรายเด้นางผู้เดียว
ถ้าเราคล่อมเข้าไปที่รถเนี่ย มันจะพอดีกับหำของเรา
อือหือช่วงไหนครับช่วงไหน
มันไปอีหลี
หำของเรานี่จะมาถึงตรงนี้ แล้วก็เข่าของเราจะมาข้างๆ แล้วก็จะทำให้หำของเรานี้เข้ากับตัวถังแล้วก็ถังน้ำมันได้อย่างดี
เอาตัน ตัน ตันแล้ว
สุดท้ายมาฟังที่เอ่อมาดูที่ท่อท่อของ XC Project แน่นอนแล้วว่าท่อนี่เสียงผมต้องบอกได้เลยครับว่า เป็นเสียงค่อนข้างที่จะแสบดากเลยทีเดียว
อื้อหือ
รถคันนี้สามารถวิ่งได้ความเร็วมากกว่า 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งแน่นอนเลยรถ Lamborghini ทั่วไปที่ก็ไม่สามารถที่จะตามได้ทันอย่างแน่นอน
แลมโบไม่สามารถตามได้
ไม่สามารถตามทัน
คนนี้รถหรือยานอวกาศวะเนี่ย
ต้องบอกได้เลยครับว่านี่คือยนตกรรมใหม่ของเอ่อประเทศไทยของเราที่มีเอ่อรถดีๆ นี่เข้ามาในประเทศของเรา แน่นอน
กินมาแล้วไง
มันเป็นรถที่ยอดเยี่ยม จากนั้น
ไม่เก็บมา
เราจะสามารถซื้อรถคันนี้ได้ เราต้องมีเงิน เราจะไปคุณจะไปเอ่อขอทานตามข้างถนนคงเป็นไปไม่ได้แน่นอน สุดท้ายนี้ผมต้องบอกว่าถ้าถ้าอยากจะให้รีวิวรถคันไหนโปรดติดตามที่ช่อง c a s i Boost Channel
CrazyBoost channel
เออ KC ถ้าอยากให้รีวิวรถคันไหนโปรดติดตามที่ช่อง CrazyBoost Channel เท่านั้น
แต่ครับส่วนมิสเตอร์แกวนะครับผมมีช่องด้วยฝากช่องมิสเตอร์แกวด้วยนะครับผม
ครับ เอ่อโปรดติดตามช่องเอ่อของมิสเตอร์กาได้ที่ช่อง BMRT Channel นะครับ
อืม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้
ขอบคุณครับ
ติ้ง
เดี๋ยวผมขอกินน้ำเก๊กฮวยต่อก่อนเด้อ
อืม อันนี้เป็นน้ำเก๊กฮวยนะครับผมทุกคนอย่าเข้าใจผิด แล้วก็นี่เป็น CBR 250R เป็นรีวิวแบบคร่าวๆนะครับผม <laughs> ใครอยากดูละเอียดกว่านี้ก็รอติดตามในตอนต่อไปนะครับผม ส่วนนี้ สวัสดีครับบุกมือไปไว้กล้องหน่อยครับพี่ตัวแก้ว แก้ว
Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands.